นี่คือไข่ไก่ไข่ไก่แจ้ธรรมดาทั่วๆไป ลูกขนาดนี้ นี่คือ เมล็ด เอ้ยไม่ใช่เม็ดแก้วนะเม็ดแก้ว เม็ดแก้วที่เด็กใช้เล่นกัน เด็กเอาไปดีด เอาไปดีดกันนะอันนี้ก็ขนาดเม็ดแก้วก็เทียบกับไข่ไก่ก็ใหญ่อยู่ แต่จะให้ดูสิ่งที่พิเศษที่สุดเลยซึ่ง น้อยคนนักจะได้เห็น นี่คือไข่ไก่เหมือนกัน ดูใกล้ๆเหมือนเหมือนใหญ่นะใหญ่กว่ากันเลยใหญ่ แต่เอาไปเทียบดูสิ นี่ไง มันคือไข่ไก่เหมือนกัน นะ เป็นไข่ไก่ที่ เนี่ยมันฟักไม่แตก เราไม่รู้ว่าเรียกไข่ไก่อะไร นะเขาเรียกว่าไข่ไก่อะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่จะตั้งชื่อ คนอาจจะไปตั้งชื่อว่าไข่ไก่ อะไรอะไข่ไก่ทองแดง ไข่ไก่วิเศษ มัน เบาหวิวเลย แต่มันก็มีเปลือกแข็งๆนะมีเปลือกแข็งๆเป็นไข่ไก่ปกติธรรมดาทั่วไปเลยแหละ แต่ว่ามันลูกเล็กมากแล้วมันก็ไม่ได้ฟักนะ นะแล้วมันก็ดูพิเศษที่ตรงที่มันเป็นไข่ไก่ออกมาได้เหมือนกัน ก็ เป็นเรื่องเป็นของแปลกอย่างหนึ่งนะที่ยังไม่ค่อยได้เห็นกันทั่วๆไปนะครับ อ่าเอามาให้ดู ไข่ไก่ทองแดง